ทุเรียนทอดตราไม้ระยองหมอนทองแท้ 100% กรอบๆร้อนๆทุกชิ้นตากแดดมาเมื่อเช้าสั่งซื้อได้ที่ Facebook พานุพงษ์มณีวงศ์เท่านั้น ปลั๊กไทยบายมหาชนีปลั๊กดีต้องปลั๊กไทยปลั๊กหย่อสายต่อซีพอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เยิ้มบ่าเที่ยวสนุกครบจบในที่เดียวอยุธยาต้องเยิ้มบ่า เอาเรื่อง
ยินดีต้อนรับสู่ NJ Fight Club อยุธยา สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ คู่นี้จะเป็นการชก2ต่อ2นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมหนุ่มพระประแดงครับผม ตอนนี้ทำ FightClub พระประแดงอยู่นะครับผม ฝากด้วย
ผมเดีย KN70 ครับ ตอนนี้เป็นไรเดอร์ครับ
อันนี้แนะนำตัวคร่าวๆแล้วนะครับ ขอฝั่งนี้ครับแนะนำตัว
ซาตานสโตนเดสครับ บัมครับ
อันนี้พี่อยุธยาทั้งคู่นี่พระประแดงทั้งคู่แล้วครับนะครับหันหน้าเข้าหากัน กติกาเรียบร้อยแล้ว
คิดไม่ออกจับขว้าง
ใช้เวลา3นาที พร้อม พร้อม ไป
เอาครับ
<laughs>
คนไม่เกี่ยวออกไปก่อนครับขอออกไปก่อนครับออกไปก่อนครับออกไปก่อนครับ
เสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ FightClub อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ FightClub ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ FightClub อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ FightClub พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตาสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึ มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ FightClub อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ FightClub ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ FightClub อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ FightClub